แม่ยกเรียบเลยนะ
อ่ะเพื่อน
ไหว้สวยไหว้สวยเลยอ๋อเหรอครับอ๋อไหว้เจ้านายก่อนเลยนะ
ไหว้เจ้านายแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะไหว้ด้วยโอเคสวัสดีค่ะ
อ่าไหว้ด้วยอ่าไหว้ด้วยเลยฮะไหว้ด้วยเลยสวัสดีฮะ
เพื่อนคุณ เพื่อนคุณอ่ะเพื่อนคุณคุณคุยก่อนเลย
อ่ะเอางี้เลยคำถามสำคัญอันแรกเลยนะฮะความรู้สึกฮะความรู้สึกแรกเลยฮะที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ฮะของแบรนด์ระดับโลกอย่าง Wrangler เนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึกฮะ
ดีใจมากนะครับ ดีใจเป็นล้นพ้นนะครับ เพราะว่า
ครับผม
คือคือตัวเองก็ไม่ค่อยได้แต่งตัวแบบจัดจ้านนะครับ การที่จะมีแบรนด์เสื้อผ้ามามอบความไว้ใจให้เรารู้สึกเป็นเรื่องที่โหมันยิ่งใหญ่มาก
อืม
ผมตอบได้โอเคนะ
ตรงคำถามมาก ดีใจด้วยเลยครับยินดีด้วยเลยนะฮะอ่าความรู้สึกต่อมาเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
เออ
การทำงานในครั้งนี้เป็นยังไง
ก่อน เออ จ้ะจ้ะ
คือต้องบอกว่า
บ้าง
ทีมงาน Wrangler เนี่ยเป็นทีมที่เข้าใจผมมากๆเลย เพราะว่าผมก็จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่ ที่เขาทำกันไม่ค่อยเป็นอ่ะอย่างเช่นแบบถ่ายรูปเก๊กหล่อๆ
ไงยังไงอ่ะ
หรือว่า
อ๋อ
ใส่เสื้อที่แบบระยิบระยับอะไรเงี้ย
คือเราฟังอย่างเงี้ยเราเรารู้สึกเหมือนเรากำลังอยู่ในงานแต่งงานแล้วสัมภาษณ์แบบเจ้าบ่าวและเจ้าสาวอ่ะเพราะเมื่อกี้ถามถามทาง
ฮะ ตื่นตื่นเต้นอย่างนั้นเลยฮะ
Wrangler Wrangler บอกว่าเออทางเราก็หามานานแล้ว
ครับผม เออ
หามาหลายปี
ฮะ
ก็คือ
แต่พี่แซมบอกว่าเออพอดีว่า
เออ
Wrangler เข้าใจผมมากเข้าใจผม
ครับผม
เขาเข้าใจจริง
ที่สุด
ๆ คือเขาไม่เคยบังคับอะไรผมเลย
นี่แหละ
แล้วก็
ฮะ
ผมบอกว่าเนี่ย
อืม
ผมทำได้ประมาณนี้แล้วก็อยากทำแบบนั้นเขาก็
ครับผม อ่า
จัดให้เสมอ
คือไม่มีแบบว่าระหว่างออกแบบมาเอามาเสนอนี่แบบไม่ไม่ไม่สวยเลยออกแบบอะไรมาเนี่ยที่ขยำอะไรไม่มีนะ
โอ้ไม่นะครับ ไม่นะครับ
ดุอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยนะ
ทีมงานเขา
อ่า
ทำตั้งใจทำมากแล้วก็เห็นโลโก้ครั้งแรกก็โอ้โห
อื ม
มันมันเกินกว่าที่เราจินตนาการไว้ว่ามันจะเหมาะกับเราได้ขนาดนี้
ฮะ อ๋อ
ครับ
ครับผม
วันนี้ก็เลยถึงวันที่เราต้องแต่งงานกัน
<laughs>
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแต่งงานกันอย่างหนึ่งนะคะ แต่งงานกันทางธุรกิจนะคะ
ใช่ ครับผมนี่
แล้วก็เป็นการทำคอลเลกชันนี้ขึ้นมาเป็นคอลเลกชันพิเศษ คราวนี้ถามทาง
จ้ะ
Wrangler บ้างดีกว่านะคะว่าร่วมงานกับ แสตมป์เป็นยังไงบ้าง
อืม
สนุกมากสนุกมากครับ จริง ๆ แล้วสนุกมาก แก คือแกเลือกเองทั้งผ้านะฮะสีฟอกนะฮะแล้วก็ป้ายหนัก ส่วนกระดุมอะไรด้วยนะฮะซึ่งต้องมีตัวสแตมป์ไว้ เพราะว่า เขาบ่งบอกตัวเขาเองมากว่าต้องอย่างนี้นะ
อืม
สีฟอกต้องอย่างนี้นะผ้าต้องสแปนเด็กอย่างนี้ ผ้ายืดอย่างนี้ แล้วก็
อืม
เป็นผ้าประเภทไหนเดียวประมาณนั้นเลยครับ
คือมีการวางสเปคเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แค่ทำงานร่วมกันเท่านั้นเองอะ
ฮะ
จะมีส่วนในการ อะไรยังไงบ้างคะกับคอลเลกชันนี้
อืม จริงๆก็ด้วยความน่ารักของพวกเขานะครับ เขาก็จะมอบ ไม่ได้อวยอันนี้นี่พูดผมโกหกเป็นที่ไหนเรา
เอ้ย
คือเขาก็ เขาเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้เราก่อนนะครับแล้วเราก็เออสิ่งบางสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสำหรับเขาเราอาจจะรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยแต่เขาก็รับฟังเราเสมอ
ครับผม เออ อ๋อ ฮะ
ผมก็เนี่ย
อืม
คือไม่เคยที่จะมีแบบไหนที่เขาเสนอมาแล้วเรารู้สึกว่า
ฮะ อืม
เขาเขามองเราผิดอะไรเงี้ย
อ๋อเข้าหากันอะไรอย่างนี้เลย
ผมก็ เออสิ่งที่ผมทำก็แค่
ครับผม อืม
สมมติเขาให้มาห้าแบบผมก็เลือกจากหนึ่งในห้า
เออ